สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้ก็มาพ้อกัน Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูดี อากาศเย็นๆค่ะ ติดลบเนาะค่ะเนาะหนึ่งองศาค่ะ เมื่อคืนนี่เลิกจากงานมาเนาะค่ะ โอ้หิมะลงอีก โอ้ย ขับรถมาลำบากเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้หนูดีสิพามาเข้าครัวค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอ่าว่าหนูดีสิพาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามหนูดีมาเลยค่ะ นั่นก็คือทอดไก่ค่ะ ทอดไก่พริกแกงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดงานอีกรอบค่ะ ตามหนูดีมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือไก่เนาะค่ะเนาะน่องไก่ค่ะน่องไก่หนูดีสิเอามาสับก่อนค่ะ น่องไก่แช่แข็งค่ะซื้อมาเมื่อวานนี้ แล้วก็ตามไปด้วย ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ เอาไว้ผสมเนาะค่ะเนาะ ตามไปด้วยพริกแกงค่ะมื้อนี้ที่หนูวัตถุดิบ ที่หนูดีสิใส่เนาะค่ะเนาะมีแค่นี้ล่ะค่ะ ก็ตามไปด้วยผงทอดกรอบ เดี๋ยวหนูดีสับค่ะ เดี๋ยวเรามาสับไก่กันค่ะ แล้วก็สิหมักเนาะค่ะเนาะ อันนี้เนื้อไก่หนูดีสับแล้วค่ะ แล้วหนูดีสิล้างด้วยน้ำเกลือเนาะค่ะเนาะ ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ หลังจากนั้นก็ ถึงสิหมักค่ะ เป็นว่าเรียบร้อยค่ะหนูดีล้างแล้วเรียบร้อย ล้างน้ำเกลือออกแล้วค่ะ แล้วหนูดีสิเอาไป ทำการหมักเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็สิใส่น้ำ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามไปด้วยพริกแกงค่ะ ตามไปด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ หลังจากนั้นก็ขยำให้มันเข้ากันค่ะ ขยำให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ พริกแกงค่ะ พริกแกงกับแป้งทอดกรอบ เราก็สิได้เนื้อไก่เหลืองแบบนี้ล่ะค่ะ หนูดีบ่ใส่เกลือเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเกลือหนูดีเอาไปล้าง ใส่เกลือตอนล้างแล้ว แล้วหนูดีใส่ไอ้ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ก็หมักทิ้งไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วเราไปเตรียมน้ำมันกันค่ะ ให้น้ำมันมันร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วค่อยเอาลงทอดค่ะ มื้อนี้เป็นอาหารง่ายๆค่ะ ทอดไก่พริกแกงค่ะ วันนี้ก่อนจะไปทำงาน กับข้าวสวย
หนูดีก็ค้างแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหนูดีสิเอาไก่ใส่ค่ะ รอให้หม้อมันร้อนก่อน
หม้อหนูดีร้อนแล้วค่ะ หนูดีก็สิเอาไก่ลงค่ะ หม้อหนูดีฮ้อนแล้วค่ะ ได้สีเหลืองอ๋อยเลยค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิกลับค่ะ กลับไก่เนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันว่าเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วตามไปด้วยค่ะ หนูดีสิคั่วไอ้ตะไคร้ใส่น้ำค่ะ สิได้กลิ่นหอมค่ะ คั่วจนกว่ามันสิเหลืองเนาะค่ะเนาะ คั่วมันเหลืองค่ะ จะกลิ่นหอมตะไคร้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ หนูดีก็สิโรยอ่าตะไคร้ขั่วของหนูดีเนาะค่ะเนาะตะไคร้ทอดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไก่ทอดพริกแกงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาหารก่อนสิไปกิน ก่อนสิไปเฮ็ดงานค่ะก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อฮักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณน่ารักนะ ขอบคุณน่ารักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบายมาค่ะมา มากินข้าวนำกันก่อนสิไปเฮ็ดงานค่ะ ไก่ทอดพริกแกงค่ะวันนี้ตามไปด้วยไข่ทอด